ก็สนุกสนานมากๆครับ ก็ขอบคุณทางฮอลมากๆนะครับผมที่วันนี้ให้โอกาสแบบพวกเรา PROXIE ได้แบบมาร่วมสนุกด้วย แล้วก็ดีใจที่แบบว่าวันนี้แบบแฟนๆทุกคนให้กำลังใจทั้งพวกเราเองแล้วก็ทางพี่เจฟแบบเยอะแบบล้นหลามมากๆก็ดีใจทั้งแบบขออนุญาตฝากเนื้อฝากตัวพวกเรา PROXIE กับคุณวันเสาร์ด้วยแล้วกันครับ
แต่คนแซวนะคะว่าวันนี้เต้นเบากว่าตอนสงกรานต์นะคะ
เออ
เบาไปหน่อยนิดนึงเบากว่าตอนสงกรานต์พูดตอนสงกรานต์ไปไกลมาก
หรือว่าเอวมันเริ่มเคล็ดแล้ว
เออหรือว่า
ผมว่าเรื่องนี้ถามองรีดีกว่าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการ twerk
เออเริ่มไม่ไหวแล้วพี่
ตรงเลยตรงเลย
เราเล่นเราเล่นคือคือก็เริ่มไม่ไหวไม่แต่คือเอ่อที่จริงเราใส่สุดแล้วแต่มันสุดคนละแบบครับอย่างวันนี้เนี่ยลูกค้าเยอะเราเลยแบบว่าต้องมีความเลเวลแบบ
สำรวมนิดนึง
สำรวมนิดนึง
คือ
ครับผู้ใหญ่เยอะครับ
นี่เอามีสำรวมแล้วใช่ไหมลูก
ถ้าหลุดหลุดเยอะไปเนี่ยเขาอาจจะแบบไม่เอาแล้ววงนี้
คือเราเรา
เจอเก้าอี้อะไรอย่างงี้ไม่ได้แล้ว
พอแล้วพอแล้วครับ
คือจริงๆเราเราเต้นเผื่อช่างอยู่
ดีไซน์ท่าเด้งยังไง แต่ละแต่ละงานเด้งไม่เหมือนกันเลย
ก็ผมเห็นอะไรบนเวทีผมก็เล่นหมดเลย
แต่ว่าคือหลังจากช่วงสงกรานต์ยังครบสมบูรณ์นี้ใช่ไหมลูก
ผมก็ไปหาหมอบ้างครับ
มีคนบอกว่า PROXIE สนิทกับหมอนวดแล้ว
จริงครับ
อุ้ยจริงๆในวงมีคนสนิทมากครับ
ยังไงครับคนไหนครับ
คือต้องบอกว่ามีอยู่คนหนึ่ง
คนไหนครับ
ถ้าเขารู้ว่าเวลาแต่งหน้าเขาอยู่คนหลังๆเนี่ยเราสามารถเจอเขาได้ที่ร้านหมอนวด ผู้ไหนจ่าโชกุน
ครับคือคุณเป็นโรคแบบชอบนวดเท้ามาก
อ๋อ
ใช่นวดไปแล้วก็จักรจีไปเรื่อยๆเลยว่าคือเวลาที่เราเวลาที่คุณได้คิวแต่งหน้าแบบคนสุดท้ายหรือว่าแบบหลังๆเลยคุณจะแบบหาเวลาไปนวดเท้านวดนวดนวดน่องครับปวดน่องใช่ครับผม
แต่คุณแต่คุณมีหมออยู่ในวงนะ ให้หมอช่วยเช็คร่างกายบ้างไหม
คือเขากำลังเป็นแบบว่าที่หมอที่กำลังเลือกแผนกอยู่ก็เลยยังแบบไม่สามารถแบบทำได้เต็มร้อย
เหลือเหลือนวดแผนไหนนะแผนปัจจุบันแผน
ปัจจุบันไม่
ไทย
ทุกคนบอกว่าผมเป็นหมอลำ แต่ผมกำลังผมกำลังจะเป็นหมอแล้วทุกคนให้เกียรติเราเล่นผมนวดก็ได้
เออ
ดูดวงก็ได้
เออ
หรือจะให้ผมปราบสัมภเวสีก็ได้
ก็คือที่พูดมาไม่ใช่หมอวิชาการเลย เป็นหมอแบบมีพลังพิเศษหมดเลย
ลืมหมดแล้ว
นะ
พี่กันนวดไหมคะพี่กัน
อะไรนะครับ
นวดไหม
พี่กันก็นวด
แผนไทย
ชอบนวด
ไม่ค่อยได้นวดครับ
อุ้ยเราแข็งแรงสุดๆเลย
อ๋อเปล่าเดี๋ยวเราไปหมอกระดูกทีเดียวเลย
หมอจัดกระดูกเลย
ข้ามข้ามขั้นเลยครับ
แต่เหมือนคิมไม่ต้องนวดป่ะเพราะว่าเหมือนท่าเต้นของเธอเหมือนนวดตัวเองไปด้วย
จริงมันเป็นการยืดไปในตัวครับผม
เขาแข็งแกร่งดัง All for Men ครับ
อยู่ดีพี่คิมปาดมงแบบว่าแรงสุดในในกลุ่ม
ผมก็งงเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นครับอาจจะเพราะงานที่แล้วใส่สุดไป
ไม่คุณใส่สุดทุกงานค่ะ ไม่ใช่งานที่แล้วหลังๆคุณเต้นแบบเผื่อเพื่อนๆอีกห้าคนแล้วตอนนี้
ให้งานวันนี้มันสดชื่นไงอ่า
พี่เตอร์ว่าไงพี่เตอร์ว่าไง
สู้เขาไหมลูก
สู้เขาไหม
ก็ไม่ถึงการเต้นแรง
ไม่ครับไม่ถึงการพูดครับผม
การพูดการพูด
การพูดก็ก็เรื่อยๆ
ฝึกพูดเหรอ
รู้สึกว่าสมัยก่อนเต้นแรงครับสมัยนี้แบบอยากจะแบบเต้นแรงมี dynamic มากขึ้น
ซิงเกิลนี้เป็นไงฮะกับเจ็ดสิบล้านแล้วนี่ใช่ไหม
อ๋อ
ใกล้ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ขอบคุณทุกคนที่แบบชื่นชอบพวกเรามากขึ้นครับผมก็ดีใจที่เพลงนี้แบบหลังจากสงกรานต์ตอนแรกคิดว่ามันจะเงียบหายไปแล้วก็ยังดีใจที่แบบยังมีแบบหลายๆคนพูดถึงแล้วก็เหมือนแบบมีแฟนๆชาวต่างชาติเพิ่มมากขึ้นก็ดีใจมากๆครับ
หลายคนมองว่าเหมือนเป็นนกฟีนิกซ์ของ PROXIE เลยสำหรับเพลงนี้
แปลว่าอะไร
หมาย
ถึงว่าแบบกลับมาแบบนกฟีนิกซ์แบบไม่มีวันตายคืนชีพคืนชีพอะไร
ว่า
คือชื่อไงว่าพี่ไม่มีวันตายไงมันเผาปุ๊บมันเกิดใหม่
เราไม่มไม่มีวันหยุดทำอยู่แล้ว
อ่า
จนกว่าเราจะสิ้นลมหายใจไปแล้วครับทุกคน
เราก็จะฟื้นขึ้นมาใหม่ก็จะทำอีก
อีกาก็จะเริ่มมาแล้วอีกามาแล้ว
แรงตามนั้นแรง
แต่หลายคนยังชอบแนวแบบนี้อยู่นะ
จะมีอีก
เออ
เราจะปล่อย
เป็นแนวนี้ต่อได้ไหม
เราประกาศโปสเตอร์ไปแล้ว เราปล่อยชื่อเพลงไปแล้วด้วยทุกคนซิงเกิลหน้าจะไม่ใช่แบบนี้แล้วนะ
จริงครับ
อย่าเพิ่งคิดถึงกัน เพราะว่าซิงเกิลหน้าเนี่ยจะเป็นซิงเกิลสุดพิเศษของพวกเราพวกเรา PROXIE
ยังไงนะยังไง
ก็จะเป็นซิงเกิลที่พวกเรา PROXIE เนี่ยหกคนแต่งให้เป็นของขวัญกับ USER กับแฟนคลับพวกเรา โอกาสโอกาสครบรอบ สาม ปีของพวกเรา PROXIE
เร็ว
เพลงเพลงนี้เพลงนี้มันจะมี perform ไหม dance อะไรอย่างเงี้ยหรือว่า
ต้องรอชมดีกว่า
จริงเหรอ
สำหรับเฮ้ย
จะมาเป็นเพลงช้าเพลงเร็วหรือ
เฮ้ยเราร้องไปแล้วเราร้องไปแล้ว
เพลงช้าบางทีเราดีบอกแล้วเพลงช้า
ช้าบ้าง
มี teaser มี teaser ออกไปแล้วครับใช่
แล้วครับ
ปล่อยเพลงมา
ก็ยังท่าท่าท่าเยอะอยู่ว่าเต้นแน่นๆอยู่
ยืนร้องแล้วครับยืนร้อง
ไม่ยืนเรานิ่งๆแล้ว
ก็ถึงเรียกไม่ได้แล้ว
ไม่อยากเชื่อเลย
ขอขอให้พวกเราได้ขายหล่อบ้างครับ
คือตอนนี้คนจำภาพเราเป็นตลกไปแล้วตอนนี้เราเลยแบบขอจะบอกเท่ๆบ้าง
แต่เราเป็นตลกที่หล่อที่สุดในประเทศไทย
คือ
รับไหม
พี่ก็พูดกันก็มันก็ไม่ขนาดนั้นหรอกพี่
ไม่ไหวแล้วเนี่ย
ขึ้นมาก่อนอย่างสีเหลือง
Yellow
นะเป๊ะ
จะจะขอถามซิงเกิลที่บอกว่าจะทำให้กับแฟนๆเราแต่งเองหรือว่ามี
เออจริง ๆ แล้วเออโดยหลักส่วนใหญ่ครับผมเริ่มจากพวกเราหกคนแต่ว่าจริงๆเรามีพี่ๆแบบว่าทีมเบื้องหลังคอยช่วยด้วยเหมือนกันครับแต่ว่าเพลงนี้เรียกได้ว่าเราเริ่มจากศูนย์จริง ๆ เลยครับคือเราขึ้นโครงเองแล้วก็เริ่ม story ของเพลงเองเราอยากจะเล่าอะไรแล้วก็หาตัวตนหา meaning ของ user เองด้วยให้แบบเพื่อจะถ่ายทอดเพลงนี้ออกมาแบบให้ตรงใจทุกคนที่สุด
คือมันเป็นเพลงพิเศษ เป็นเพลงที่เราเตรียมไว้
เป็น special
เป็น special single เลยครับที่เราตั้งใจแบบทำให้มันครบรอบสามขวบของปีนี้เลยครับ
แต่มันก็ถูกฝันกันมากเหมือนกันเพราะว่าพอ story แล้วมาเป็นแบบ
เหมือนกระชากอารมณ์
เออมันเปลี่ยน
คือจริงๆผมรู้สึกว่าวงเราก็เป็นวงที่กระชากอารมณ์เหมือนกันครับแบบเหมือนแบบบางทีซิงเกิลเราก็จะแบบหูอยู่สนุกสนานมากแล้วก็อุ้ยร้องไห้อีกแล้วหลังจากพรุ่งนี้เขาเลิกได้ใหม่คือเศร้ามากโอ้แบบร้องไห้อยู่ Bad Shorty มาก็ตลกแล้ว แล้วก็พอมาเพลงนี้ก็แบบเป็นซึ้งๆมากคือจริงๆแล้วพวกเรา PROXIE เองจะพยายามทำเพลงที่มันมีความแบบหลากหลายหลาย emotional ให้แฟนๆทุกคนรู้สึกว่าเราสามารถแบบอินได้ทุกเพลงทุกแบบสไตล์ PROXIE เลยอะไรเงี้ยครับ
เอ๊ะหรือว่าที่ทำเพลงพิเศษจะมีอะไรนะ fan meet
จะมีงาน fan meet ใช่ไหม
อ๋อ
มี fan meet fan meet มี
บัตรหมดแล้วบัตรหมดแล้วใช่ไหม
บัตรหมดแล้วเหรอ
ใช่
บอกว่าอะไร
มีแล้วบอกแล้วมี fan meet
บอกนี้บอกว่าอะไรบ้างคะ
ก็บัตรหมดแล้วครับ ใช่ไหม
โซเอาเรียบร้อยครับ
แล้วครับขอบคุณทุกคนมากที่สนับสนุนกันตลอดมาแล้วครับสำหรับใครที่ไม่ได้มาไม่เป็นไรนะครับผมพวกเราแบบ appreciate ทุกๆคนอยู่แล้ว แล้วก็สำหรับใครที่มาได้เนี่ยก็เตรียมตัวเตรียมใจมาสนุกกับพวกเราในวันที่
สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้ครับผม
สิ้นเดือนนี้เหรอ
สิ้นเดือนนี้แล้วครับ
ขายบัตรเท่าไหร่ทำไมบัตรหมดเร็วจัง
เออจริงๆเราขายไปเมื่อ
แอบขายเราแอบขายแล้วเนี่ยพี่
ไม่
เราแอบขายเหรอ
บัตรใต้ดินครับ
นี่เราแอบขายเหรอ
เราแอบขาย
เราแอบขายเหรอ
เพราะผมก็ยังไม่รู้เลยว่าแบบเราขายบัตรตอนไหนแต่รู้ว่าหมดแล้ว
แล้วทำไมเราไม่เพิ่มรอบ
เออไม่
เพิ่มรอบบัตรหมดแล้วเพิ่มรอบ
ให้มัน exclusive ด้วย
Exclusive
อบอุ่นอบอุ่นอบอุ่น
กี่คน
แล้วมันจะมีความพิเศษยังไงอ่ะทีนี้อ่ะ
เหมือนเราจะสลับ
เอาล่ะเอาล่ะเราจะสลับให้ทุกคนขึ้นมาโชว์
เอาพี่ไม่ยอม
ใช่
อันนั้นเออเราต้องเตรียมยังไงบ้างครับแฟนมีครั้งนี้
จริงก็เน้นม่วนจอยครับ เน้นแบบว่าเหมือนคนกันเองสไตล์แบบครอบครัวครอบครัวแล้วกันครับวันนั้นคือแบบทุกคนแบบแต่งตัวแบบได้เต็มที่เลย แล้วก็มารับชมความสนุกแล้วก็มาเฉลิมฉลองสามขวบไปด้วยกันกับพวกเราในวันนั้น
มีโซโล่ไหมคะ
เป็นเพลงของพวกเราต้องมีแน่นอนครับโซโล่
ใช่ครับ
มีแน่นอนครับโซโล่
แล้วเดี๋ยวผมจะบอกเลยว่า fan meet เนี่ยจะทำให้คนที่ไปดูเนี่ยเอ่อเขารู้สึกแบบวันเก่าๆ
ใช่
รู้สึกแบบถูกย้อนเวลาเป็นบอกตัวเอง
ใช่
เพราะว่าอยากอยากคิดอะไรเป็น moment
เราทำเพลงเลยไหม
ฝากเปิดปากด้วยครับ
มี guest ไหมมี guest ไหม
มี guest
มี guest ไหมมี guest ไหม
โอ้
ไม่มีครับ
โห
ไม่มีคนทำมึงนะมึงผมก็ตอบว่าไม่มีครับ
เราพยายามแบบนึกงงนึกอะไรอยู่นิดนึงเอาเราช็อตเลยตัดเลย
ทรงอยู่
สามขวบทั้งทีอยากทำอะไรบนเวทีแต่ละคน
จริงๆแล้วเราบอกว่าเรามีสิ่งที่พิเศษมากๆ ที่เราเองเคยคิดเล่นๆ และอยากจะทำและเราจะได้ทำมันใน fan meet นี้ครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นอยากให้คนรอติดตามครับผมรอติดตามดีๆ
เออ
ประมาณนี้ครับ
ไม่หลุดเลย
ผมยังไม่คนคนนี้หลุดคนนี้หลุดพูดหน่อยคนนี้ก็ได้
ผมว่านะ fan meet อ่ะเราแบบทำให้ทุกคนแบบตกใจครับ
อ่า
แผนแผนคือทำให้คุณงงทุกคนงง
คือเข้าไปแล้วจริงๆแล้วเล่นผิดวัน
เล่นผิดวันคือเข้าไปไม่เจอใครที่จริงเล่น สามสิบ ไม่ใช่สามสิบเราเล่นนะครับสามสิบ
ครับเลย
เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จำผิดจริง
ว่าอาจจะโชว์คนหน่อยโชว์คนหน่อยยังไงแฟนมีครั้งนี้
แฟนมีครั้งนี้เชื่อว่ามีอะไรที่พิเศษแน่นอนครับผมเพราะว่าพวกเรา เองก็ซ้อมกันมาเยอะมาก แล้วก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมาก ถ้าเราถ้าจะเป็น USER ก็คงแบบรู้สึกว่าเอ้ยคิดถึงอะไรอย่างนี้มากๆเลยอย่างนี้ใช่ครับ
ต้องต้องวิกเตอร์แล้วทีนี้เจ้าต้องวิกเตอร์ยังไง
ก็แฟน fan meet นะครับ
จะหลุดไหม
พิเศษมากๆเลย
มันพิเศษมาก
มันพิเศษมากๆเพราะผมได้แบบ เราได้ร้องเพลง
ครับได้ทำอะไรวิกเตอร์ได้ทำอะไร
เต้นบนเวที
ไม่เคยทำที่ไหนมาก่อน
แล้วก็เราก็ได้เล่นเกม
นี่แหละ
เล่นเกมเล่นเกมคอมไปเรื่อยแล้วครับผมก็
หรอ หรอ
มีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับผม
งั้นถามถามถามคุณหมอดีกว่าถามคุณหมอดีกว่าเออคุณหมอน่าจะได้ได้อะไรเยอะหน่อย
ครับผม fan meet เนี่ยก็มีอะไรพิเศษรอทุกคนอยู่
คือเราก็ไม่หวังมาก
ไม่ได้หลุดไม่ได้จริงๆเพราะว่า
มันพิเศษมากๆอะ
เซอร์ไพรส์
วิชาวิชาการอะไรอย่างเงี้ย
วิชาการ
จะเป็น
เชิงวิชาการเหรอครับ
แล้วเราไม่อยู่เลยค่ะ
เออ
เอ่อเอ่อการเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์
ครับ
ใบมะกรูดเป็นเครื่องต้มยำ
ที่บอกว่าจะรอ
เกี่ยวอะไรกับ fan meet
ท้ายค่ะฝากแน่นอนเราทุกคนสามขวบแล้วอวยพรแฟนด้วยแฟนก็สามขวบไปกับ
ครับ
เขาอยู่กับเรามาสามปี
สามปีแล้ว
แล้ว
ใช่เหรอ
ครับ
โอเคครับ
ตัวแทนไง
ครับผมก็ยินดีกับ USER ทุกคนมากๆเลยนะครับผมที่ปีนี้ก็ครบรอบสามขวบไปพร้อมกับเรา PROXIE แล้วนะครับพวกเรา PROXIE เองก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะครับผมสำหรับความรักทุกๆครั้งที่ทุกคนตั้งใจมอบให้เรานะครับผมไม่ว่า USER แต่ละคนนะครับอาจจะเพิ่งมารู้จักเราหรือว่ารู้จักเรามานานแล้วก็ตามเรารู้สึกว่าความรักที่ทุกคนมอบให้เราพวกเราได้รับมันจริงๆ แล้วก็พวกเราเองก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขไปกับพวกเราแล้วก็ขอให้ร่วมเดินทางกับพวกเราแบบนี้ไปนานๆเรื่อยๆแล้วก็ขอให้คนที่กดบัตรได้นะครับผมในวันที่ สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้ก็มาร่วมสร้าง moment สร้างความทรงจำดีๆร่วมกันนะครับส่วนคนที่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับไว้มีโอกาสคงจะได้พบกันณงานใดงานหนึ่ง ซึ่งก็ลูกค้ายังเข้าได้เสมอนะครับตอนนี้เราเองก็ชอบทำงานนะครับผมก็ยินดีรับใช้ทุกๆคนนะครับ
ผมฝากเรา PROXIE ด้วยนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ